ก็ฮัลโหลสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้อยู่ในเกม Pet Simulator นะครับ ไม่ต้องแปลกใจนะครับว่าทำไม Huge ของผมหายไป วันนี้จะทำการใหญ่สุดๆเลยก็คือ เอา Huge ของผมไปแลก ทั้งหมดแบบนึงทั้งหมดในกล่องนี้ เอาไปแลกสมุด mimic ก็ไม่รู้ว่า Huge ทั้งหมดที่ผมหามาได้ จะแลก mimic ได้ไหมหรือว่ายังไงนะครับ แล้วก็วันนี้มาแล้วก็จะมาอีกข้อหนึ่งนะครับ ก็คือ จะแนะนำสูตรฟาร์มสมุดนะครับ ก็ไปชมคลิปกันก่อนเลยนะครับ ว่าจะได้ mimic หรือไม่ในคลิปนี้ไปลุยกันเลย โอเคนะครับ ก็ได้เข้ามาในเซิร์ฟเวอร์นี้เรียบร้อยนะครับเซิร์ฟเวอร์ Trading Bazaar มีไหม mimic มี ก็ขั้นต่อไปก็คือ หาเจ้าของคนไหนอะเอาคนนี้ไงเจ้าของ เอ้ย เขียนผิดไหนเอ่ยอ๋อนี่ จะได้ไหม รับไหม ถ้าไม่รับก็ต้องขาย Huge อ่ะ ถ้าขาย Huge จำใจขายเลยนะ <laughs> ครับ เอาไหม แสดงว่าสาย FK ก็น่าจะไม่เอา โอเค โอเคนะครับ ก็ได้เข้ามาในเซิร์ฟที่2แล้วนะฮะ ดูซิว่าเขาจะรับ trade ไหม ใครรับนี้ ชื่ออะไรเอ่ย น่าจะเอารหัสรองมาแล้วมั้งอันนี้ โอ้ ไม่ใช่รหัสรองเป็นรหัสรับไหม จะรับไหมจ๊ะ ถ้าไม่รับนี่ดูทรงแล้วก็น่าจะต้องเปลี่ยนแผน จากเป็นการเทรดกลายเป็นการขายของแบบขาย Huge อะก็อย่างเช่นขายพวกนี้ แต่มันน่าเสียดายนะครับทุกคน ถ้าให้ผมมันน่าขายตัวพวกนี้ คือทำใจไม่ได้อะถ้าให้แลกก็คือผมทำใจได้ แต่ถ้าให้ขายไปก็นั่นแหละครับดูสิ ถ้าเซตที่3มันเขาไม่แลกก็คือตอนนั้นเลยนะครับ ผมต้องวางขายจริงๆเพื่อไปซื้อมันมา โอเคไหนเสร็จแล้ว โอเค ไปเซตที่3กันเลย ที่จริงเซิร์ฟที่1ผมอาจจะไม่ลงก็ได้นะครับ โอเคนะครับ ก็มาในเซิร์ฟที่3อู้รอบนี้ดีหน่อยนะครับ เจอมา2คนเลย คนไหนบ้าง ก็คือ2คนนี้ ไหนเราไปหา มีคนที่3ไหม คือจะได้แบบลองแลก2คนเลย ถ้าเกิดว่าได้สักคนหนึ่งก็ถือว่าดีอะ ขอให้ได้แล้วกัน <laughs> ขี้เกียจไปขายเอง ขอดูสักแป๊บหนึ่งครับ โอเค มา เอาคนแรกเลยละกันคนนี้ ดูสิ เอาคนนี้ รับไหม โอเค ไม่รับ คนต่อไปคนนี้ แต่ละคนก็มาเพื่อซื้อเหมือนกันเลย ดูซิว่าจะได้ไหม เพื่อนเท่านั้น ก็ดูทรงแล้วก็ ตามนั้นครับทุกคน ต้องมานั่งขายของเอง โอ้ย จิ้งจกนี่ <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวต้องวางแป๊บนึง นี่เลอะเลยเลอะเลย ไม่ได้ไม่ได้ ไอชามมันดีด้วย งั้นขอเอาชามออกก่อนแล้วนะกัน มาเอาชามอันนี้ อันนี้ออก เจ็บใจอะครับ ไม่ใช่เจ็บใจดิ เขาเรียกไง เสียดายอะ มันอยู่กับเรามาตั้งแต่ภาค ไอตัวนี้ก็คืออยู่ตอนอีเวนต์สุดท้ายของเกมอะ คือได้มาในช่วงนั้นแหละ ไอตัวนี้เท่าไหร่ ขาย โอ้โห ผมใจสลายเลยฮะมุง ตัวนี้เท่าไหร่อะ เวลมันเยอะด้วย เอาไงดี เอาประมาณนี้แล้วกัน 76ไหม <laughs> 76ได้แล้วมั้ง มันเวลเยอะอะ น่าจะได้แหละ มันเวลเยอะ ก็วางไป2 งั้นก็ อันนี้60ประมาณอ่ะ62แล้วกัน ขายไม่เก็งกำไรเยอะ ไอตัวนี้ก็เหมือนกันฮะ ก็มาในช่วงอีเวนต์สุดท้ายเลยได้พร้อมกับไอ้นกยุงฮะ88เลยเหรอ งั้นก็ 89.5 ละกัน 89.5 อะไรอีก2ตัว เอาตัวที่มันมีราคาจะได้ขายรวดเดียวเลย คือตัวนี้อยากเก็บไว้นะ เพราะว่ามันเป็นตัวแรกของ ในเนี้ย ตัวไหนขายได้ดีอีก ตัวไหนจะได้วางขายเลย ที่จริงก็มาแล้ว สายเทรดมาแล้ว สายเทรด ไหนขอดูหน่อย มีอะไรไหมจ๊ะ offer คือขอแลกกับตัว นี่เหรอ ไม่เอา ขาดทุนครับ ไม่ขาดทุน ไม่เอา ไม่เอา คือตอนนี้ยังไงต่อ อ่ะ ตัวนี้ต่อ ตัวนี้ก็ได้มาในช่วงที่เปิดเกมใหม่ๆของภาค 99 สาธยายเลย ก็คือมันไม่อยากขายอ่ะ แต่มันจำใจครับทุกคน โอเค เราไปต่อ เฮ้ย อู้ เกือบแล้ว เกือบแล้ว จะหายแล้ว เกือบแล้ว เกือบแล้ว หัวใจผมแตกสลายเลยนะ เช็ค เช็ค เช็คให้ดี ใจเกือบสลายเลยเมื่อกี้ โอเค แล้วก็ตัวต่อไป ตัวอะไรดี อ่ะ ตัวนี้ จะเท่าไหร่เมื่อกี้ 78 ป่ะ 78 งั้นเอาเป็น 79 จิ้งจกเยอะจังบ้านผม <laughs> ถ้าผมลงคลิปนี้ไปก็คลิปหน้าผมอาจจะต้อง ผมก็น่าจะตามล่าหา Huge กลับมานะ โอ้ ทำไมกดไม่ได้เมื่อกี้ เอาใหม่ ก็คือคลิปหน้าก็ฟาร์มเพชรเพื่อมา หา Huge คืนนะ ถ้าเป็นคลิปหน้า ส่วน ผมมี plan อยู่ช่วงนี้ก็คือกะว่าจะ stream นะ เร็วๆนี้ ถ้ามีคนสนใจก็มาดูกันได้ โอเค ถ้าอย่างนั้นก็ขอขายนอกรอบเลยละกัน แล้วก็ดูซิว่าผมจะตัดไปในช่วงหิวได้ไหมฮะ ก็คือ เอ๊ะ ไม่ใช่ช่วงนี้ ช่วงที่ผมซื้อ mimic คือซื้อเอเล่มนี้ ก็ลองดูกันว่า คลิปนี้ <laughs> ได้อยู่แล้วอ่ะ น่าจะได้อยู่แล้วแหละ แต่แบบกว่าจะได้ก็น่าจะนาน อาจจะลงคลิป late นิดนึง แต่ก็ไม่เป็นไรนะฮะ อยากได้มันจริง โอเค ตัดไปชมกันได้เลย โอ้ยแหลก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  โอเคนะครับ ก็ผมก็ได้ขายไปแล้วส่วนหนึ่งนะครับ แต่เป้าหมายก็ยังอีกไกลแสนไกลแสนไกลแสนไกล ตั้งอีกตั้ง 1.5B เลยอะ ราคามันลงครับ เลยแบบ นั่นแหละ ก็อีกไกลนะครับ ก็ดูไม่รู้สิ ก็ตอนนี้ก็ขายไปเรื่อยๆ ตอนนี้ก็เป้าหมายของผม ถ้า Huge ที่จะเหลือจริงๆในตอนนี้ก็ ถ้าราคาพอก็เหลือ 6 ตัวสุดท้าย จาก 30 เหลือ 6 นะฮะ ก็จะขายพวกนี้ไปครับ ถือว่าเสียดายมันก็เสียดายแหละ แต่ก็เนี่ยครับยังเหลืออยู่ก็ขายไปเรื่อยๆ ดูซิว่าวันนี้จะขายหมดไหม วันนี้ตอนนี้เวลาเท่าไหร่แล้วเอ่ย โห ก็ตีสอง เอ้ย ตีหนึ่ง เที่ยงคืนนะฮะ เที่ยงคืน2 นาทีครับ อยากรู้ไงว่ามันจะขายออกหมดตอนเท่าไหร่ แล้วก็ตามนั้นเลยครับ ก็คนมาดูเรื่อยๆครับ แต่ก็นั่นแหละ เป้าหมายอีกห่างไกล รอฉากต่อไปเลยว่าจะได้ ยังไงก็ได้แหละ <laughs> แต่มันอาจจะนานนิดนึง แต่สำหรับในคลิปก็แป๊บเดียว <laughs> โอเค แค่นี้ละ ไปชมตอนต่อไปได้เลย โอเคนะครับทุกคนก็ตอนนี้ก็ดูเพชรของผมสิ ใช่เลยครับ ผมขาย Huge ไปแล้ว ดู ตอนนี้ผมเหลือแค่ 5 ตัว เหลือเชื่อขายทั้งคืนก็คือแบบขายไม่ออกครับ ก็ดูเวลาเอาเองนะครับ ตอนนี้ตีอะไร ใช่ครับ อีก ไม่ใช่อีกวันดิ ก็คือจากเที่ยงคืนใช่ไหม ตอนนี้ก็ 3 ทุ่ม ก็ดูสิ ตอนนี้ก็เหลือ Huge วันนี้ก็ตอนนี้ก็แลกได้แล้ว คือระหว่างทางผมก็ไปประมูลเรื่อยๆ คือได้ตัวนี้มาตัวนี้ตัวนี้อะไรตัวนั้น คือเอามาแทน Huge ได้เลยอะเดี๋ยวตอนนี้ก็คือไปซื้อเลย mimic มันต้องเป็นของฉัน โอเค ไปละ โอเคนะครับ ก็มาถึงเซิร์ฟเวอร์ trade นะครับ Trading Plaza ก็ไปหากันเลย ตอนนี้ หุยราคาก็เหมาะๆอยู่ ไปหาเลย ดูซิว่าผมจะเจอราคาถูกสุดที่เท่าไหร่นะ ก็ไม่รู้แหละ แต่อย่างนั้นก็อยากให้มันแบบถูกๆแล้วกัน งั้นก็ตัดภาพอีกทีนึง ที่จริงตอนนี้ไม่น่าใส่เลย <laughs> งั้นก็ขอตัดภาพแล้วกัน ไปละ โอเค มาเซิร์ฟเวอร์ที่หนึ่ง ดูสิเซิร์ฟที่หนึ่ง โอ้ แพงเลย แพงสุดๆ ดูซิมีไหม ขอให้มีเถอะ ตอนนั้นผมเจอตามแรปเลยอะโคตรถูก แต่ตอนนั้นเพชรผมขาดแค่นิดเดียว นิดเดียวเองจริงๆ <laughs> เสียดายเหมือนกันนะที่ขาย Huge ทำใจบ่ได้ไหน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 มีไหมโอ้ไม่มีเลยงั้นก็ต้องเซิร์ฟเวอร์สอง ต้องเซิร์ฟเวอร์สองแล้วแหละ ไปเซิร์ฟที่สอง let's go โอเค มาเซิร์ฟที่สองโห หนักกว่าเดิมอีก คือเซิร์ฟแรกก็ถือว่านั้นแล้วนะ ไอ้นี่เซิร์ฟที่สองคือหนักกว่าเดิมอีกก็ดูดูไปจะมี มันมาเถอะมันหน่อย มันหน่อย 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 ไม่ซื้อครับ mimic กินไหนจ๊ะ mimic ไม่มีเฮ้ยไอตอนที่เจอของถูกมันซื้อไม่ได้ ไม่มีเพชร ตอนที่ไม่เจอนี่หายากยากไปเซิร์ฟที่สามโอเคนะครับ แต่มาเซิร์ฟต่อไป ไม่รู้เซิร์ฟอะไรสามมั้ง โอ้โอ้เฮ้ยถูกเกิน จังหวะนี้แหละ จังหวะนี้แหละ เท่าไหร่อะ ซื้อเลย เรียบร้อย Chest Mimic ในที่สุดแกก็เป็นของฉัน มาเรียบร้อยแล้วครับทุกคน ก็ <laughs> Huge ทั้งหมดของผมก็กลายเป็น Chest Mimic เฮ้ยเหลือเชื่อนะครับ มาเจอเซิร์ฟขายถูกจริงอะมาสามเซิร์ฟมั้งดูคือคงใหม่ไหมไม่ครับ เห็นแต่ละคนบอกว่ามันไม่ค่อยดีมันดีมากมันโดน nerf เดี๋ยวขอไปหาข้อมูลแล้วก็จัดเซตให้ทุกคนเลยนะครับ ฮะ เดี๋ยว บั๊กอะไรเนี่ย ช่างมันช่างมัน คือตอนนี้ก็ ไม่รู้นะครับ <laughs> แต่ก็รู้ๆก็เดี๋ยวไปจัดเซตเลย ตัดภาพไปตอนที่จัดเซตเรียบร้อยเลยนะครับ โอเคนะครับทุกคนก็อยู่ในช่วงของการแนะนำสมุดนะฮะ ก็ถ้าเกิดว่าคลิปนี้เสียงมันก็ไม่ค่อยชัด หรือว่าภาพมันไม่ตรงกับเสียงก็ขอโทษนะฮะก็คือแบบไม่รู้อะอัดคลิปไปอยู่ๆเสียงมันไม่ตรงกับภาพนะฮะก็อาจจะมีพักนิดนึง แต่นั่นแหละครับทุกคน โอเค เดี๋ยวมาแนะนำเลยนะฮะเซตที่หนึ่งเออเออกดผิดโทษโทษโทษนะครับทุกคนเซตที่หนึ่งก็คือเซตสำหรับงบประหยัดนิดนึงนะฮะแต่เนี่ยถ้าประหยัดจริง ๆ ก็คือแบบนี้ คือเนี่ยคืองบประหยัด คือมันฟาร์มได้ดีไหมถือว่าดีมากครับ แต่มันไม่สามารถเปิดไข่ไปด้วยสุ่มไปด้วยได้ครับ ก็คืออันนี้คือแบบว่าเราไม่สามารถนี้ได้นะครับ ก็คือเปิดไข่ไปด้วยสุ่มไปด้วยไม่ได้นะฮะต้องใช้ธงนะคือถ้าจะใช้ธงก็เอาอันนี้ออกเลย แล้วก็บวกอย่างอื่นไปนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามีงบขึ้นมาซื้อไอ้ super magnet นี่ก็ตามนี้เลยฮะอันที่สองคือเซตปัจจุบันที่ผมใช้อยู่ นั่นก็คือเซตนี้ คือเซตฟาร์มเพชรได้เยอะมาก พูดเลยคำเดียว เยอะสุดๆ ส่วนเซตต่อไปนะฮะอันนี้คือเซตคนมีตังค์นะฮะ <laughs> คือไปฟาร์มเรื่อยๆ แล้วก็ไปสุ่มได้ สุ่มไปด้วยฟาร์มไปด้วยได้ อันนี้คือเซต full แบบ ก็คืออันนี้ก็คือเซตสำหรับนั่นฮะประหยัดนิดนึงนิดนึง คืออันนี้ก็คือไม่ประหยัดละ อันนี้ก็คือแบบฟาร์มได้เยอะแล้วใช่ไหมครับทุกคนแล้วก็มาซื้อสมุดอันนี้มาต่อนะฮะซื้อสองอันนี้มาไม่ต้องใช้ fortune แล้ว โอเค ส่วนอันนี้ ก็คือเซตคนมีตังค์เลยมีตังค์จริง ๆ นะครับทุกคนนะครับก็เอาผมกะจะเป็นเดี๋ยวก็จะไปเติม Robux นะครับเปิดช่องด้านล่างสองช่องพอ ก็ช่องอันนี้ อะ ช่องแบบนึงช่องอันนี้นะครับ คือผมจะเอามาใส่ไอตัวนี้ ไอ critical นะครับ จะเอา critical แล้วเปิดช่องต่อไปจะใส่ fortune แล้วก็อีกช่องหนึ่งก็ใส่ diamond ฮะไอตัวนี้หนึ่งอันนี้สามตัวนี้ คือสามตัวนี้ โอเคสามตัวนี้ ที่mimic เดี๋ยวจะบอกให้นะครับ ก็คือ mimic กับไอซูเปอร์เนี่ย combo กันโหดมากเลยครับไอ ไอ้คูณ2อีเวนต์ drop อีเวนต์นี่ก็คือแบบมัน combo กับ3อันนี้คือโหด ก็คือพูดเลยเยอะมากๆครับ คือของมันจะ drop เยอะมาก ส่วนไอ้นี้ก็คือผมไปหาข้อมูลจากบังดลแกนะฮะ ช่องนี้เลย ก็คือแบบว่ามันจะช่วยตีไอ้พวกสมุดแบบเนี้ยไอ้ที่มันเสกของมา คือ damage มันจะแรงขึ้น เป็นประมาณเท่าตัวเลยอะ ก็ combo Super Magnet นี่ยังไงก็ต้องใส่อยู่แล้วอะฮะ โอเค แค่นี้แหละที่ผมจะมาแนะนำ คลิปต่อไปผมไม่ spoil แล้วกันว่าจะทำอะไร แต่อาจจะใช้เพชรเยอะกว่าคลิปนี้อีก หรือไม่ก็น้อยกว่า <laughs> โอเคนะครับ ก็ฝากติดตามช่องที่ผมแปะเอาไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ